ละร้านนะคะโห สวยงามค่ะทุกคนอันนี้ของที่ไหนคะ
มันมีสองส่วนครับ อันนี้ของไหนว่า เดี๋ยวถามป้า
ไม่เป็นไรไม่ต้องถามเอาพี่ทำคลิปเฉยๆ อันนี้น่าจะเป็นของนครนายกเนาะ
คำนครนายก
อันนี้ของนครนายก
ครับ
เพราะว่าของนายกครนายกส่วนมากลูกเขาจะเป็นอย่างเงี้ยหัวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่สองสองหลังนครนายก
อ๋อสองลังนี้เท่านั้นของนครนายกอันนั้นน่าจะเป็นของพิจิตร หรือสุโขทัย
ของสกล
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้น่ากินนะ
ลูกมันอ้วนดี
เออลูกอ้วนมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะนี่ ลูกน่ากินมากๆเลยนะคะโอ้โห อ้วนตับเลยนี่ นี่นะคะนี่พอมาเป็นลังๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็นของ ที่ไหนเนาะนี่เนาะนี่ สวยจังเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้สวยสวยสวย มะยงนะคะวันนี้มาดูราคามะยงชิดของตลาดนะคะ ของตลาดไทนะคะโหสวย นะคะกำลังเข้ามาเยอะเนาะช่วงนี้เริ่มละเริ่มเข้ามาเยอะ
เริ่มเริ่มเริ่มมา
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งยิ่งจะเยอะกว่านี้อีก นะคะสวยค่ะนี่ที่นี่สวยมากเลยค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยไปดูอีกร้านหนึ่งค่ะ นี่ โอ้ร้านนี้ก็สวยค่ะไม่แพ้ใครเลยนะคะเนี่ย อะไรจะสวยขนาดนี้ นะคะอันนี้ของที่ไหนคะ
อันนี้อ่าของ พิจิตรค่ะ
ของพิจิตรนะ
เก้าสิบบาทค่ะ
อันนี้คือของพิจิตรนะคะทุกคนนี่เก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้โห คนเรียงเรียงได้สวยมากเลยนะคะ เก้าสิบบาทตะกร้าละกิโลคะเจ๊
ยี่สิบสองค่ะ
ตะกร้าละยี่สิบสองโลนะคะโอ้สวยค่ะทุกคน ใครอยากกินใครอยากซื้อใครอยากเอาไปขายมาได้นะคะที่นี่มีจำหน่ายนะคะ เข้าทุกวันปะคะ
วันค่ะ
เข้าทุกวันเนาะช่วงนี้เนาะ อันนี้เข้าทุกวันแล้วนะคะช่วงนี้นะคะเริ่มจะเข้ามาเยอะนะคะทุกคน นี่มายงชิดนะคะ สวยค่ะนี่ไป ดูน้องเขากำลังคัดแยกเลยนะคะนี่ อันนี้ก็สวยค่ะทุกคนสวยสวย อันนี้เบอร์รอง รองนี้เท่าไหร่จ๊ะ หกสิบ
เจ็ดสิบบาท
ขอเจ็ดสิบบาท เบอร์รองนี่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะต่อกิโลนะคะแต่เขาขายยกตะกร้านะคะจะบอกให้นะคะไปดูน้องที่เขาคัดกันจ้าเขาเอามาไว้แต่งหน้านะคะทุกคนสวยงามค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อันนี้หวานไหมคะ หวานมากเลยใช่ไหม อันนี้หวานค่ะน้องก็บอกว่าหวานนะคะนี่ สวยนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่สวยๆ ไปค่ะดูกันต่อนะจ๊ะโหนี่ลูกสวยจังเลย นี่อันเนี้ยอย่างนี้นะคะ มะยงชิดนี่นะคะเอาไปทำน้ำปั่นก็ได้นะคะเอาไปทำแยมก็ได้นะคะถ้าทำแยมอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน นกแก้วทำแยมไว้ที่บ้านนะคะอร่อยแซ่บเวอร์นะคะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนะคะ เขาจะมีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็สุดยอดของความอร่อยเลยนะถ้าทำแยมนะคะ ไม่มีกลิ่นยางไม่มีอะไรเลยนะคะสวยค่ะ น่ากินด้วยนะคะนี่ไม่มีกลิ่นยางไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นมะยงชิดนะคะแล้วเอาไปทำแยมนะคะเขาก็จะอร่อยแล้วก็สวยนะคะน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ ไปไปดูกันต่อนะคะเนี่ยถ้าเป็นของนครนายกกับหนูล่าเทพจะทุกสวน
ใช่ก็นี่เนี่ยมันเป็นทรงนี้
อ่าใช่
เนี่ยของเพชรบูรณ์จะเป็นทรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นในดงละคร สาลิกาหินตั้ง แต่จะมีอยู่สวนหนึ่งหนูไปสะดุดหนูแล้วหนูไปไปทุกปีเลย สวนนั้นเขาจะมีของแม่ ชื่อพันธุ์มันว่าอะไรวะ
แล้วไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเหรอ
ใช่ค่ะอะไร
เราจะได้รู้เนาะอันนี้มันของสองส่วนเนี่ยนะ
ใช่ ของลุงสมเกียรติเออสวนลุงสมเกียรตินะเขาได้รับรางวัลแล้วเขาโอ้มะยงชิดเขาอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆถ้าเข้าเข้าตรงวัดหูเมยอ่ะ ของนครนายกนะ อืมอร่อยของระยองนะคะทุกคนนี่จะหมดแล้วนะคะโอ้โห
ตอนนี้มันกำลัง
ดูลูกเขาซะก่อนค่ะทุกคน โอ้โหสวยมากเลยค่ะนี่ โอ้โหนะคะนี่ นี่นะคะอันนี้คือของระยองนะคะทุกคนนี่สวยมากๆเลยนะคะนี่โอ้โห เอาไข่ไก่มาเทียบดูสิคะ <laughs> เอาไข่ไก่มาเทียบดูเอาไข่ไก่มาเทียบดู อ้าวพรแม่ สุวรรณ ร้านเดียวกันเปิ้ลกับร้านตรงนู้นอ่ะเออกับร้านตรงนู้นอ่ะร้านเดียวกันไหม
มีร้านเดียวมีร้านเดียว
มีร้านเดียวใช่ไหม โอ้โหนะคะนี่โอ้ยลูกของเขานะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะโอ้โห อันนี้เป็นเป็นถึงตูดตะกร้าปะคะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งตูดตะกร้าเลยไหม
ต้นตะกร้าเลยครับ
อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่นะ อันนี้โลเท่าไหร่นะ เก้าสิบบาท อันนี้โลละเก้าสิบบาทค่ะทุกคนโอ้น่ากินมาก โอ้โห นะคะใครได้ตะกร้านี้ไปนะโหสุดยอดค่ะ โอ้โหดูดูดูลูกเขาซะก่อนนะคะโอ้โหนี่ค่ะอู้ ยิ่งกว่าไข่ไก่อีกนะคะ ทุกคน สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นของระยองนะคะ แต่ใกล้จะหมดแล้วนะคะระยองนี่จะเข้ามาก่อนพวกเลยนะคะ เป็นประเภทมะยงชิดนะคะ ถ้าเป็นของระยองนี่จะเข้ามาก่อนของพิจิตรหรือว่าของสุโขทัยหรือว่าของนครนายกนะคะ เพราะว่าของระยองนี่จะสุกไวกว่าค่ะ ทุกคนนะคะ เออ อุ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ สวยสวยสวยมานะคะเอ่อร้านพรแม่สุวรรณนะคะอืม จำหน่ายมะยงชิดตามฤดูกาลนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลเลยนะคะเออเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ เก้านะคะ มาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ก่อนเลยนะคะ ใครที่ต้องการมะยงชิดนะคะ มามาค่ะ มาซื้อไปขายไปกินไปเป็นของฝากได้เลยนะคะ ราคามะยงชิดกำลังเข้ามานะคะ ช่วงนี้กำลังถูกเลยจ้า สวยงามมากๆเลยนะคะ ไหมคะทุกคนแต่ละร้านละร้านละร้านนะคะมะยงชิดนะคะ อันนี้เป็นของนครนายกนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกคนนี่แต่ละตะกร้านะคะ ราคาต่อกิโลนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ที่นี่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ นกแก้วก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนลเลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ฝากช่องนกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ